ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ผู้จัดการมะเดี่ยว ผู้จัดการบอสโจ ยมนินทร์ถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนแพลตฟอร์มส่วนตัวของพี่มะเดี่ยว หรือผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับ ก็ได้มีการโพสต์เอาไว้แบบนี้ครับ อยู่วงเดียวกันกินข้าวหวดเดียวกัน อย่าเผากันลูก FC เขาก็มีตานะลูกทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดูจะดีกว่า อามาเดี่ยวเป็นห่วงทุกคนนะครับ นี่คือผู้จัดการมะเดี่ยวครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเรียกได้ว่า FC แฟนคลับเข้าไปกดไลค์กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็เห็นด้วยกับพี่มะเดี่ยวนะครับทุกคนที่ออกมาโพสต์แบบนี้ และก็ทิ้งท้ายอีกนะครับบอกว่าจะโพสต์จนกว่าคนพวกนี้จะหมดจากสังคมนะครับ แรงนะครับสำหรับผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับนะเดี๋ยวเรามาแกะคำพูดของผู้จัดการมะเดี่ยวกันครับ อยู่วงเดียวกันกินข้าวหวดเดียวกัน อย่าเผากันลูกนะครับอ่ะคำนี้ก็คือการที่มีบุคคลคนหนึ่งเนาะเอาเรื่องราวของคนหนึ่งเนี่ยไปเล่าให้อีกคนหนึ่งฟังครับทุกคนซึ่งมันเหมือนกันแบบว่าถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกได้ว่าเว้าพื้นกันนะครับสำหรับการพูดพื้นนะครับหรือว่าการเอาเรื่องของอีกคนเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยอันนี้นี่มองว่า FC ก็มีตานะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับทุกคนต้องบอกว่าการที่คุณเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้อีกคนหนึ่งฟังเนี่ยคุณไว้ใจคนที่คุณเอาไปเล่าให้ฟังได้หรือเปล่าเขาก็อาจจะไปเล่าต่อก็ได้ถูกไหมครับ ว่าคุณเนี่ยเอามาเล่าให้เขาฟังนะครับคราวนี้พอคนนี้เอาไปกระจายต่อ อาจจะไปถึงหูผู้บริหารหรือผู้จัดการผู้บริหารครับทุกคนก็อาจจะทำให้เขามองคนนี้ไม่ดีก็ได้เห็นไหมครับทุกคนคือการที่เราเอาเรื่องของคนหนึ่งเนี่ยไปพูดกันหรือไปเผากันเนี่ยครับทุกคนก็จะทำให้เราเนี่ยมองไม่ดีนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการอยู่ในองค์กรเดียวกันครับวิมมองว่าโอ้โหร้อยพ่อพันแม่นะครับที่เข้ามาอยู่ไม่ว่าจะเป็นวงหมอลำเอง หรือในบริษัทต่างๆ เองครับทุกคนที่ได้เกิดการทำงานเกิดขึ้น หรือก่อตั้งเกิดขึ้นวิมมองว่าก็จะมีคนเนาะที่นิสัยเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยู่กับสังคมหมู่มากวิมมองว่าการไม่เอาเรื่องอีกคนหนึ่งไปเล่าให้ฟังให้คนอื่นฟังเนี่ยมิมองว่าก็จะเป็นการดีเหมือนเป็นการ save ตัวเองครับทุกคนเหมือนที่ผู้จัดการมะเดี่ยวบอกว่าทำตัวให้น่ารักดีกว่าเนาะเพราะว่า FC เขาก็มีตานะลูกนะครับอย่างที่บอกกับทุกคนว่า FC แฟนคลับเนี่ยไม่ว่าจะเอาจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสังคมไหนก็แล้วแต่เนาะทุกคนคือการที่เราเอาเรื่องของใครไปพูดก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่เราไปพูดต่อแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่เราเอาไปเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็อาจจะเอาไปเล่าให้ FC ฟังก็ได้ หรือเอาไปเล่าให้บุคคลที่ 3 ฟังต่ออะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ปลอดภัย <laughs> ไม่ปลอดภัยนะครับ และผู้จัดการมะเดี่ยวก็โพสต์ย้ำอีกนะบอกแรงมากบอกว่าจะโพสต์จนกว่าคนพวกนี้จะออกจากสังคมนี่อันนี้ก็ผู้จัดการมะเดี่ยวก็คือเป็นคนตรงๆเนาะพวกเราก็จะได้เห็นมาโดยตลอดนะครับว่าเวลาที่แกโพสต์อะไรเนี่ยก็จะโพสต์เป็นคนแบบตรงๆนะครับคิดยังไงก็โพสต์แบบนั้นเลย แล้วก็เป็นคนที่ ตรงฉิงอะนะทุกคนสำหรับผู้จัดการมาเดี่ยวอะนะครับทุกคนแล้วก็โพสต์แต่ละครั้งเนี่ยเราก็มองว่าโพสต์เนี่ยเป็นการ เตือนสตินะครับลูกทีมซะมากกว่าครับทุกคนเป็นการเตือนสติว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ดีนะอย่างนั้นไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนเรามาอ่านแล้วก็ต้องแบบกลับมามองตัวเองแล้วว่าเอ๊ะฉันจะไม่เอาเรื่องคนอื่นไปพูดถูกไหมครับถ้าสมมุติว่าเป็นอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองนะได้เห็นผู้จัดการมาเดี่ยวโพสต์แบบนี้แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนที่เขาโพสต์ก็ตามนะครับเราก็จะมาฉุดคิดแล้วว่า สรุปแล้วเราก็จะไม่ทำแบบนี้ดีกว่านะทุกคนเพราะอาจจะทำให้คนอื่นข้างนอกเนี่ยมองเราไม่ดีนั่นเองนี่นะครับทุกคนต่อมาครับผู้จัดการมาเดี่ยวก็บอกว่าทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดูดีกว่านะครับทุกคนต้องบอกว่าการจะเป็นเหมือนกับว่าอยู่ในวงการศิลปินหรือว่าหมอลำหรือว่าจะอยู่ในองค์กรไหนก็แล้วแต่นะครับการที่เราเนี่ยทำตัวให้น่ารักเนาะให้เป็นที่รักของทุกๆคนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็จะทำให้คนภายนอกมองเราน่ารักด้วยนะครับเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่ามองอะไรเป็นอะไรที่แบบมองเราแบบ น่ารักอะครับทุกคนคือการที่จะเป็นศิลปินเนาะคือมีตัวอย่างให้ดีที่ดีให้ดูเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีหลากหลายบุคคลมากๆที่สามารถเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับอันนี้อิมมองว่าก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะว่าจะเอาคนไหนเป็นแบบอย่างหรือจะเป็นตัวของเราเองแต่จริงๆแล้วการจะเป็นศิลปินน่ะเป็นตัวเอง 100% ไม่ได้นะครับทุกคนเป็นตัวเองแบบ 100% เลยไม่ได้จะวีนจะเวียงจะเอาคนนั้นไปพูดคนนี้ไปพูดแบบนี้ครับทุกคนคือจะเป็นตัวเองไม่ได้เราก็ต้องเก็บไว้ในใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเท่าที่ผู้จัดการมาเดี่ยวออกมาโพสต์เนี่ยเรารู้เลยว่าผู้จัดการมาเดี่ยวเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรก็อาจจะโพสต์ในภาพรวมไม่ได้เจาะจงว่าใครอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะให้คนที่ได้มาอ่านเนี่ยได้ฉุดคิดว่าต่อไปแล้วเนี่ยฉันจะไม่เอาเรื่องคนนั้นคนนี้ไปพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อมาเรามาส่อง คอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้างนะครับ สำหรับแอดมินมหาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่า ไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนี่ นะครับไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนอันนี้เป็นน้องผู้แอดมินมหานะครับมา แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็อีกหลากหลายคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนก็บอกว่าอดสวาแน่มีสะดุ้งนี่นะครับทุกคนนะ FC ก็จริงๆ FC ก็ไม่น่าจะรู้หรอกว่าเป็นใครแต่ว่าอาจจะมาคอมเมนต์แบบในภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะ บางคนก็บอกว่า ถ้าใจไม่รักจริงก็อยู่วงหมอลำไม่ได้ดอกจ้าร้อยพ่อพันแม่เห็นไหมมีคนคิดเหมือนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเลยนะว่าการที่อยู่รวมกันเนาะหรือว่าการที่จะเป็นศิลปินเนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้แบบ น่ารักนั่นเองนะครับตาวิเศษเห็นนะนี่อันนี้ก็คือFC แฟนคลับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างที่บอกว่าโอ้โห FC เดี๋ยวนี้เก่งมาก เอาจริงๆนะครับ FC แฟนคลับหมอลำเนี่ยเก่งจริงๆครับทุกคนตามสืบได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละใครพูดอะไรไว้จำได้หมดนะครับทุกคนคือแฟนคลับหมอลำแฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องบอกว่า หูตาไวต้องบอกแบบนี้หูตาไวจริงๆแล้วก็คืออยู่ทุกๆแพลตฟอร์มจริงๆแล้วก็อยู่กันแบบเรียลไทม์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างผู้จัดการมะเดี่ยวเขาได้มีการโพสต์เนี่ยก็โอ้โหทำให้แบบว่าแฟนคลับ FC เนี่ยก็พากันแห่แชร์นะแล้วก็ศิลปินก็มาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปผู้จัดการมะเดี่ยวบอกว่าโพสต์จนกว่าคนเหล่านี้จะรู้สึกคนเหล่านี้จะหมดออกไปจากสังคม คนเหล่านี้จะหมดออกจากสังคมเนี่ยวิมมองว่าผู้จัดการมะเดี่ยวเขาไม่ได้คิดว่าจะไล่ใครออกนะครับเขาคิดว่าจะทำให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบนี้จะได้กลับมาคิดใหม่ว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับนะก็ที่เขาออกมาโพสต์เนี่ยก็น่าจะมีใจความเนื้อหาประมาณนี้นะครับซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ไม่ทราบจริงๆเนาะว่าเป็นใครนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าพอออกมาโพสต์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเชื่อว่ายูทูบเบอร์หลายคนเอาไปพูดต่อแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับข้อความของผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับพี่มะเดี่ยวเขาก็โพสต์ด้วยความห่วงใยแหละนะทุกคนไม่ได้โพสต์แบบว่าว่าร้ายใครนะครับโพสต์ด้วยความห่วงใยน้องๆนะครับที่แบบว่าอาจจะได้ยินอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็วันนี้มีความเคลื่อนไหวใดๆอะไรยังไงอุ้มอิ่มก็จะเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบรับรู้กันเมื่อสักครู่คือลงข่าวไปเบื้องหลังไปโอ้คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาฟังข่าวเข้ามาชมอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับพ่อแม่ FC แฟนคลับก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนครับ